สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสถานีวิทยุโทรทัศน์ DMC ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ DMC Guide Special นะครับสำหรับวาระมหามงคล 48 พรรษาวันธรรมชัยวันแห่งชัยชนะโดยธรรมในปีนี้นะครับทางเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายก็ได้จัดกิจกรรมบูชาธรรมตลอดทั้งเดือนสิงหาคมครับและในวันนี้ครับเราจะมาตามดูบทสรุปรวมถึงความสำเร็จของกิจกรรมที่จัดขึ้นว่าเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ทางรายการนะครับได้รับเกียรติจากโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายที่จะได้มาร่วมพูดคุยสนทนากับเราในรายการขอต้อนรับคุณองค์อาจธรรมนิธาสวัสดีครับคุณองค์อาจครับ
สวัสดีครับ
คุณองค์อาจครับในวันธรรมชัยวาระมหามงคลทุกๆปีก็ต้องบอกว่าทางคณะศิษย์ก็จัดกิจกรรมบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อทุกๆปีอยู่แล้วแต่ในปีนี้ครับวาระมหามงคล 48 พรรษาทางคณะศิษย์มีความรู้สึกหรือว่ามีความตั้งใจอย่างไรเป็นพิเศษบ้างครับคุณองค์อาจครับ
คำว่า 48 พรรษาก่อนอื่นต้องขยายความสักนิดหนึ่งนะครับว่าเป็น
ครับ
48 พรรษาที่เราเรียกพรรษา ของพระภิกษุนะครับว่า
ครับ
ท่านนั้นบวชพอผ่านไป1ปีก็ผ่านไป1พรรษา
ครับ
พอผ่านไป แต่ละเทศกาลเข้าพรรษาก็นับเนื่องพรรษาต่อไป
ครับ เมื่อออกพรรษาก็เป็น1พรรษาครับ
ถูกต้องครับ ดังนั้นเมื่อนับเนื่องแล้วเนี่ยวันที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยหรือพระเทพยานมหามุนีเจ้าวาดวัดพระธรรมกายท่านเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสนั่นก็คือวันที่ท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาคือวันที่ 27 สิงหาคมถ้าถอยหลังไปก็ 48 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
พอมาถึงในปัจจุบันก็คือ 48 พรรษาแล้วที่ท่านได้ครองผ้ากาสาวพัสได้ยกฐานะจากฆราวาสผู้นับถือพระรัตนตรัยขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย
ครับ
ถือว่าเป็นการเกิดใหม่อีกครั้งในเพศสมณะนะครับ
ครับ
ดังนั้นจึงเป็นวันสำคัญเพราะว่าในฐานะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเป็นครูสอนสมาธิเป็นครูสอนศีลธรรมให้กับคณะศิษยานุศิษย์รวมถึงต้องบอกว่าคำสอนของท่านนั้นขยายไปทั่วโลก
ครับ
ผมมีโอกาสเดินทางไปทั่วโลกนะครับ
ครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อนี่มีลูกศิษย์ลูกหาแม้ต่างความเชื่อต่าง วัฒนธรรม
ครับ
ต่างวิถีปฏิบัติหรือแม้กระทั่งเชื้อชาติต่างๆ
ครับ
แต่ลูกศิษย์หลวงพ่อมีทั่วโลกเลยนะครับ
เหมือนกับเป็นครูสอนสมาธิด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเพราะว่าครูสอนสมาธิเนี่ยถือว่าเป็นคำที่ ตรงชัดกับพระเดชพระคุณหลวงพ่ออย่างยิ่ง
อืมครับ
เพราะว่าเวลาไปต่างประเทศแล้วก็ชาวท้องถิ่นต่างๆได้มีโอกาสเข้ามาที่วัดที่อยู่ต่างประเทศก็เข้ามาเรียนสมาธิแล้วก็จะรู้จักหลวงพ่อเป็น teacher ที่แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของสมาธิหรือ
<chuckles>
meditation นั่นเอง
ครับ
ดังนั้นท่านเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหามากมายทีเดียวนะครับและการสอนสมาธิของท่านนั้นก็นำไปสู่สันติสุขภายใน เพื่อที่จะสร้างประโยชน์สร้างความสุขให้กับผู้ปฏิบัติยกเอาความแตกต่างยกเอาความเชื่อเอาไว้บนหิ้งก่อน
ครับ
และความจริงให้มาพิสูจน์ด้วยแนวทางที่เป็นความดีสากลนั่นก็คือการนำเอาสมาธินะครับโดยเฉพาะการดึงจิตดึงใจกลับมาไว้ในตัว
ครับ
แล้วก็เกิดประโยชน์มากมายดังนั้นไม่ใช่แค่ลูกศิษย์เท่านั้นต้องบอกว่าชาวพุทธหรือแม้กระทั่งไม่ใช่ชาวพุทธ
ครับ
ก็ต่างให้ความสำคัญกับวันที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์นั่นก็คือวันธรรมชัยที่เรารู้จักกันนะครับหรือวันที่มีชัยชนะโดยธรรม
ธรรมชัยครับ ครับ
ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็เป็นต้นบุญต้นแบบเป็นพระภิกษุที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบแล้วก็ยังมีเมตตา
ครับ
ได้พร่ำสอนนะครับให้กับคณะศิษยานุศิษย์และผู้ที่ได้มาสนใจศึกษาปฏิบัติธรรมได้พบความสุขได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้มีโอกาสนำพุทธวิธีตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสู่การปฏิบัติมากมายดังนั้นจึงเป็นเหตุอันควรครับ ความกตัญญูนั้นเป็นเครื่องหมายของคนดีนะครับ
ครับ คนดีครับ
คนดีต้องมีความกตัญญู
กตัญญู
ถ้าเกิดว่าความดีนั้นคนดีก็
ทำง่ายครับ
ทำง่าย นะครับแต่ถ้าความชั่วนั้นคนดีก็
ทำยาก
ทำยาก
ครับ
ดังนั้นถ้าเราอยากจะเป็นคนดี ก็ต้องละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส
ครับ
ถ้าอยากจะเป็นคนดีมีเครื่องหมายนี้ประจำใจก็ต้องมีความกตัญญู
ครับ
ดังนั้นถ้าท่านเป็นประดุจพ่อที่ให้กำเนิดทางธรรมสำหรับชีวิตหลายๆท่านเป็นพ่อที่คอยประคับประคองให้ชีวิตอยู่ในเส้นทางบุญ นอกจากจะได้มีโอกาสถวายอามิสบูชา
ครับ
คือถวายปัจจัยบูชาธรรมเพื่อให้ท่านนั้นไปสนองงานพระพุทธศาสนาไปขยายงานการฟื้นฟูศีลธรรมโลกแล้วเนี่ย สำคัญที่สุดเลยคือการนำคำสอน
ครับ
ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญและเป็นเป้าหมายสูงสุดของครูบาอาจารย์นั่นคือต้องการให้ลูกศิษย์เป็นคนเก่งเป็นคนดี
ครับ
แล้วก็เป็นชาวพุทธเป็นมนุษย์ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนำมาสู่การปฏิบัติ
ก็คือทั้งอามิสบูชาแล้วก็ปฏิบัติบูชาด้วย
สำคัญตรงปฏิบัติบูชาเนี่ยแหละครับ
ครับ
ผมเนี่ยได้มีโอกาสใกล้ชิดหรือว่าได้มีโอกาสที่จะสนองงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะรู้เลยนะครับในการ พยายามแสดงออกจากคำสอน
ครับ
นำเอาคำสอนมาสู่การปฏิบัติแล้วนำไปขยายผลโดยเฉพาะการทำหน้าที่กระมิตรท่านจะมีความสุขมากครับ มีความสุขการที่เรานั้นนำเอาปัจจัยไปถวายท่านมีความสุขมากกว่าการที่เราจะไปพูดถึงเรื่องการสร้างศาสนสถานแต่พอรู้ว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ครับ
เช่นนั่งสมาธิดีขึ้น
ผลการปฏิบัติธรรมดีขึ้น
การนำเอาคุณธรรมความดีไปบอกกล่าวแล้วก็เป็นกมิตรกับผู้อื่น
ครับ
ความสุขของท่านนั้นมีมากมายและเราก็สัมผัสได้ดังนั้นจึงได้มีโครงการต่างๆแยกเป็น2โครงการสำคัญ
ครับ
นั่นก็คือโครงการที่ทำมาทุกปีอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือการตั้งกองทุนเพื่อที่จะรักษาพระภิกษุสามเณรผู้อาพาธ รวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์
ครับ
ก็จะเป็นบุญพิเศษที่จะเป็นของพวกเราทุกคนที่มีส่วนเป็นเจ้าของบุญแต่ก็จะอธิษฐานบุญนี้แหละครับ
ครับ
ให้อานิสงส์ที่เกิดขึ้นนั้น ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น
ครับ
ดังที่ทราบกันว่าท่านยังอาพาธอยู่นะครับ กับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นกิจกรรมพิเศษ ที่เกิดขึ้นในปีนี้นะครับการถวายกองทุนพระภิกษุสามเณรรักษาพระภิกษุสามเณรผู้อาพาธก็จัดต่อเนื่องมาอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นกิจกรรมพิเศษเพื่อการปฏิบัติบูชาก็ทำมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
แต่รูปแบบพิเศษวันนี้ที่เราได้ร่วมกันแล้วกำลังจะเรียกว่ามาร่วมกันปลื้ม
ครับ
มาถึงจุดหมายเป้าหมายที่วางกันไว้ก็คือการปฏิบัติบูชาผ่านการติด ต้น ใบโพเงินโพทอง
ครับโพเงินโพทองครับ
ครับผม
ครับแล้วในกิจกรรมภายในงานหรือว่ากิจกรรมที่ลูกศิษย์ได้จัดขึ้นเป็นกิจกรรมพิเศษเหมือนที่คุณองอาจบอกว่ามีกิจกรรมทุกๆปีที่จัดขึ้นแล้วก็กิจกรรมพิเศษแต่ละปีปีนี้กิจกรรมเป็นยังไงบ้างครับคุณองอาจครับ
ตอนนี้ก็คงจะมุ่งกันไปที่การปฏิบัติบูชานะครับเพราะว่าตอนนี้ที่วัดคณะศิษย์เองก็มีการจัดกิจกรรมอยู่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร
ครับ
ซึ่งแต่เดิมนั้นก็ตั้งเป้าหมายกันที่1ล้านจบเพื่อบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์แต่ตอนนี้ก็ทะลุเป้าหมายไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ประมาณวันที่20
1 ล้านจบครับ เรียบร้อยแล้วครับ
สิงหาที่ผ่านมา
ครับ
ตอนนี้ก็มีการเพิ่มยอดใหม่
ตั้งเป้าใหม่ ครับ
นะครับ
เป็นเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ก็ถ้าจะคูณธรรมดาคงจะ ไม่สมกับนักสร้างบารมีที่ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการสั่งสมบุญที่เข้มข้นมากนะครับ
ครับ
ก็คูณไปเลย4เท่าตอนนี้ตั้งเป้ากันไปที่4ล้านจบ
อืมครับ
นะครับ ในขณะเดียวกันก็ยังมี การร่วมพิมพ์พระ ซึ่งเป็นพระของขวัญรุ่นบรรลุธรรม ก็เรียกว่าพิมพ์ไปใจจดศูนย์นะครับให้พระท่านติดทั้งตาภายนอกแล้วก็ตาภายใน
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยมีการจัดกิจกรรมดังที่วันนี้นำเอามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือการปฏิบัติบูชา 48 พรรษาวันธรรมชัยวันแห่งชัยชนะโดยธรรม
พรรษา ครับ
ซึ่งเราก็จำลองเอา ต้นไม้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญา
ครับ
ก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นต้นที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสรู้ธรรม
ตรัสรู้ครับ
เป็นเสมือนกับต้นไม้แห่งปัญญาอันสว่างไสว เพื่อที่จะปฏิบัติบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ให้ได้ตระหนักแล้วก็สื่อสารไปถึงบุคคลต่างๆให้รับรู้ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยท่านไม่ได้สอนผิดเพี้ยนครับ
ครับ
ท่านสอนตามคำสอนของพระบรมศาสดาทั้งสิ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หลักเบื้องต้นในการประพฤติปฏิบัติตนให้ละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส ทานศีลแล้วก็ภาวนาสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นวิถีปฏิบัติคือศีลสมาธิปัญญาดังนั้นต้นโพต้นนี้จึงเป็นต้นโพที่มีใบสองสี
ครับ
ก็คือฟากหนึ่งจะเป็นใบสี
เงินครับ
ทอง สีเงินนะแล้วก็อีกฟากหนึ่งก็จะเป็นใบสีทองนะครับ ที่เห็นในภาพอย่างนี้แหละครับ
แบบนี้ใช่ไหมครับ ความหมายเป็นยังไงครับอันนี้จะเป็นการสวดธรรมจักร
ใช่ครับ
สีทองจะเป็นการสวดธรรมจักร
ใช่ครับ
สีเงินจะเป็นการพิมพ์พระของขวัญ
ใช่ครับ
แล้วก็มาติดในแต่ละวันใช่ไหมครับ
เราก็มีการตั้งเป้าหมายกันว่าหลายๆท่านทำเป็นปกติอยู่แล้วแต่บางครั้งการมีเครื่องระลึกนึกถึงบุญก็สำคัญนะครับเพราะบางทีใจของคนเราเนี่ย วันหนึ่งก็อยู่กับเหตุการณ์หนึ่ง
ครับ
และในเหตุการณ์หนึ่งก็มีความหลากหลายมหาศาลมาก ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่มีอย่างเช่นอะไรนะครับเครื่องนับ สัมมาอรหัง
ครับ
นะครับที่เขาบอกว่าเป็นอุปกรณ์สื่อสารไฮเทคจากผู้สั่งการเนี่ยนะครับ
ครับ
จริงๆก็คือสั่งการใจเราเองนี่แหละนะครับ
เป็นตัวเคาน์เตอร์นับจำนวน
เคาน์เตอร์นับจำนวน
ครับ
บางทีใจเราก็วอกแวกเหมือนกันดังนั้นการออกแบบอุปกรณ์ต่างๆขึ้นมาเนี่ยก็เป็นไปเพื่อให้ได้เอาใจมารวม
ครับ
พอวันนี้สวดธรรมจักรได้หนึ่งจบก็เหมือนต้นโพที่ผลิ
อืม
ใบแห่งปัญญาแห่งศีลธรรม ขึ้นมาอีกหนึ่งใบก็จะติดเป็นใบสีทองนะครับ
ครับ แต่ละฝั่งฝั่งละกี่ใบครับคุณองอาจครับ
48 ใบด้วยกัน
48ใบก็ตรงกับ48พรรษาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นการบูชาธรรม
ใช่ครับเป็นการถวายพุทธบูชาและก็บูชาธรรมแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยก็คือเอาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นหลักเป็นประธาน
ครับ ครับ
แล้วก็น้อมคำสอนที่หลวงพ่อท่านนำเอาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสู่การปฏิบัติจริง
ครับ
แล้วก็นำมาติดให้ต้นโพทองนั้นเต็มต้นก็คือการสวดธรรมจักรให้ครบ48จบส่วนฟากสีเงินก็เป็นการ
อืมครับ พิมพ์พระของขวัญ
พิมพ์พระของขวัญ
ครับ
พอพิมพ์1องค์มาร่วมกิจกรรมปุ๊บก็ติดใบโพสีเงิน1องค์ให้เต็มต้นก็คือ48องค์
ครับ
แล้วก็ระยะเวลาที่เรากำหนดกันไว้ก็คือ27วันสว่างก็คือเริ่มวันที่1และสิ้นสุดในวันที่27
ครับ
สิงหาคมก็คือวันธรรมชัยนั่นเองก็คืออีกไม่กี่วันที่จะถึงแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้ปฏิบัติบูชาแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อร่วมกันครับ
ครับคุณองอาจครับเมื่อจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์ออกไปมีผู้มาเข้าร่วมโครงการหรือว่ากระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเกินความคาดหมายอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
เรามีการพิมพ์ เป็น อันนี้เราเรียกว่าใบสะสม ใบโพเงินโพทอง
ครับ
นะครับก็มีการพิมพ์แล้วก็ด้านในก็จะมีบัตรอย่างที่เมื่อสักครู่นี้
อ๋อเมื่อสักครู่ในกรอบ
คุณธีรวัฒน์ ได้จัดแสดงเนี่ยนะครับก็จะมีการพิมพ์อย่างนี้แล้วก็จะมีใบโพเงินโพทองให้ด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าพิมพ์รอบแรกนี่ก็ ร่วมหมื่นนะครับ
หมื่นชุด
ชุดนะฮะ
ครับ
หมดเลยนะครับ
โอ้โหครับ
งั้นก็แจกกันไปจนกระทั่งต้องมีการพิมพ์เพิ่มเติมและที่สำคัญมากกว่านั้นคือบรรลุเป้าหมายกันเร็วมาก
อืม ครับ
<laughs> คืออาจจะเป็นไปได้ว่าตอนนี้รักวัด
ครับ
รักบุญกันมากนะครับ
หลายๆท่านก็มาวัดประจำเลยอยู่เลย
มากันต่อเนื่องก็จะเริ่มนำมาส่งแล้วเพราะว่าเราก็นัดหมายกันว่า
ครับ
เมื่อเราทำความดีอย่างนี้ร่วมกัน สิ่งสำคัญคือพลังสามัคคี
ครับ
เราจะได้มาแสดงออก มาบอกรักพระเดชพระคุณหลวงพ่อไม่ได้บอกด้วยคำพูด
ครับนี่คือบรรยากาศของผู้ที่ร่วมกิจกรรมนะครับแล้วก็มาส่ง
ครับ ใช่ครับ
ใบถวายเป็นพุทธบูชานะครับแล้วก็บูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นการปวารณาด้วย
ใช่ครับ คือเราจะเป็นกิจกรรมที่เราจะไม่เน้นการพูดกันมากว่าเรารักหลวงพ่ออย่างไร
ครับ
เราจะทำอะไรอย่างไรแต่เราจะมุ่งไปที่การปฏิบัติบูชา
ลงมือปฏิบัติเลย
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด นี่คือการรวมพลังรวมหัวใจ
ครับ
ของศิษยานุศิษย์และบอกให้ทุกคนได้รับรู้ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อสอนให้เรานั้นเป็นคนดี มีศีลธรรม
ครับ
ฝึกฝนตนเองแม้อาจจะยังไม่สมบูรณ์ที่สุดแต่คำสอนของพระพุทธองค์ก็เปรียบประดุจเหมือนใบโพเงินใบโพทอง
ครับ
เมื่อพึบพลับเต็มต้นแล้วก็สวยงามนำสู่ความสุขและความสบายใจนี่คือคำสอนที่หลวงพ่อท่านนำคำสอนของพระศาสดามาสู่พวกเราทุกคนโดยเฉพาะเข้าไปในจิตใจ
ครับ
ดังนั้นตอนนี้บรรยากาศที่เกิดขึ้นอย่างที่เห็นในภาพนะครับมีการนำเอาใบ อธิษฐานจิตก็ได้หรือจะเป็นใบสะสมก็ได้หลายท่านเรียกหรือจะเป็นใบบอกความในใจก็ได้
ครับ ใบปวารณา ครับ
ใบปวารณาใบอธิษฐานความดีเพราะว่าพื้นที่ที่เรามีด้านหลังก็จะมีพื้นที่ให้ได้เขียนความในใจ
อืมครับ
ถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อในวาระวันธรรมชัยปีที่ 48 ด้วยนะครับ
ครับ
ก็นำเอามาส่งกันที่จุดประสานงานกิจกรรม
นี่เป็นฟอร์มของการเขียนความในใจบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับ ก็จะเอามาส่งที่จุดประสานงานกิจกรรมเสา
Q13 ครับ
Q13 สภาธรรมกายสากลในทุกวันอาทิตย์นะครับ ก็ต้องนำเรียนอย่างนี้ว่ากิจกรรมตอนนี้มาถึงช่วงเรียกว่าจะปิดงบบุญแล้วนะครับก็คือสิ้นสุดในวันที่
ใกล้แล้ว ครับ
27 สิงหาคมนี้ท่านใดที่ได้เคยรับเอาใบ สะสมบุญนะครับใบทบทวนบุญโพเงินโพทองนี้ไปถ้าบรรลุเป้าหมายแล้วก็นำมาส่ง ที่จุดประสานงานกิจกรรมเสา Q13
ครับ
สภาธรรมกายสากลซึ่งจะเปิดจุดรับจะมีการตั้งรูปพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็ให้ทุกท่านได้มาอธิษฐานได้มาถวายรวมกันที่นี่แล้วเดี๋ยวกระผมก็จะได้ทำหน้าที่กับทีมงานโฆษกในการที่จะประมวล
ครับ
เรื่องราวต่างๆแล้วก็จะได้น้อมถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้ท่านได้ปลื้มใจต่อไปเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะนำส่งได้ในวันที่27
ครับ
สิงหาคมเป็นวันสุดท้ายนะครับ
ครับ อืม
ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนก่อนที่จะเข้าสู่การปฏิบัติธรรมคือ 9:30 น.จากนั้นจะปิดจุดก่อนนะครับ
เหลืออีกไม่กี่วันแล้ว
ก็คือ
ถึงวันที่27
27 วันเดียวเท่านั้นนะครับ
ครับ
ที่จะมีการไปส่งก็คือถ้าวันพรุ่งนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ26เก็บไว้ก่อนแต่27เนี่ยให้นำไปส่งที่
Q13
Q13 สภาธรรมกายสากลไปถวายที่นั่น
ครับ
ช่วงแรกคือ 8:30 น.ถึง 9:30 น.แล้วก็พอปฏิบัติธรรมก็เว้นวรรคก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็พอช่วงพักเที่ยง ก็ได้อีกช่วงหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมต่อเนื่องในห้องแก้วก็ให้เสร็จสิ้นกิจกรรมก่อนแล้วก็จะเปิดจุดกิจกรรมอีกครั้งจนกระทั่งถึงเวลา
ครับ
18 นาฬิกาเน้นย้ำอีกครั้งนะครับจุดเดียวเท่านั้นนะครับที่มีการไปถวายใบปวารณาใบอธิษฐานความดีนี้นะครับก็คือเสา
Q13
Q13
ครับ
สภาธรรมกายสากลและเป็นพิเศษมากอันนี้ได้รับการสนับสนุนมาจากทางวัดพระธรรมกายภาคพื้นอเมริกา
ครับ
ต้องอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ครับ
เป็นพระของขวัญรุ่นประวัติศาสตร์
รุ่นนี้ใช่ไหมครับ
รุ่นนี้เนี่ยไม่มีการมอบให้ในประเทศไทยนะครับ
อืมครับ
เพราะว่าจัดสร้างขึ้นเป็นพิเศษ นั่นก็คือเป็นพระของขวัญพระธรรมกายรุ่น สถาปนาอาคาร 72 ปีพระเทพยานมหามุนี
ครับ
ซึ่งเป็นอาคารอัศจรรย์ สำหรับคนอัศจรรย์ เพื่อสร้างงานอัศจรรย์ เป็นพระของขวัญที่เกิดขึ้น เรียกว่าเป็นรุ่นเดียวของโลกก็ว่าได้
ครับ
เพราะว่า ในวาระอายุวัฒนมงคล 72 ปีพระเทพยานมหามุนีคือหลวงพ่อธรรมชโย 22 เมษายนที่ผ่านมามีเพียงที่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะครับที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมี
รุ่นเดียว ครับ
ความเมตตาอนุญาตให้ใช้นาม
อืม
72 ปีพระเทพยานมหามุนีเนี่ย ที่อาคารหลังนี้
ครับ
ซึ่งเป็นอาคารปฏิบัติธรรม 3 ชั้น จุผู้มีบุญได้ชั้นละ 700 ท่าน
อืมให้มาร่วมปฏิบัติธรรมกัน
นี่คือ ใช่ครับนี่คือเหรียญประวัติศาสตร์ที่จะมอบให้กับผู้มีบุญนะครับ
ครับ
ที่นำเอาใบปวารณาแต่ต้องครบก่อนนะครับ ต้องครบทั้ง 48 จบแล้วก็ 48 องค์ก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็นำมาถวายที่จุดด้วยนะครับในวันที่ 27 สิงหาคมนี้เท่านั้น
ครับ
ภายใน 6 โมงเย็นนะครับ 18 นาฬิกาหลังจากนี้ถือว่าปิดงบบุญได้ไปแล้วนะครับ
ครับ
พระของขวัญนี่ถ้ามาทันเวลาก็ได้รับพระของขวัญไปด้วยก็สามารถที่จะมาติดต่อแล้วก็มาอนุโมทนามาถวายมารับพระของขวัญได้ที่นั่น
ครับ ขออนุญาตครับเมื่อสักครู่นี้คุณองอาจบอกว่ามีความในใจด้านหลังด้วยในสมุดนี้
ครับ ครับ ครับ
มาดูขอดูตัวอย่างนิดนึงได้ไหมครับสำหรับท่านที่เขียนความประทับใจมาแล้วก็ได้มาส่ง
ได้ครับ จริงๆแล้วตอนนี้มีส่ง ใบ สะสมบุญโพเงินโพทองกันมาต่อเนื่องทีเดียวนะครับ
ครับ
ผมขออนุญาตเอามาเป็นบางท่านนะฮะ
ครับ
อย่างน้องท่านนี้เนี่ยน่ารักทีเดียวนะครับชื่อน้องน้ำอิงจำปาแดงอายุเท่าไหร่รู้ไหมครับ
ครับ
อายุ7 ขวบ <laughs> นี่ดูลายมือโอ้โหยังเป็นน้องจริงๆเลยนะฮะ
ลายมือยัง ครับ
เป็นแต่ลายมือสวยทีเดียวนะครับตัวตรง หัวอักษรเป็นกลมบล็อกเลยนะครับอ่านง่าย รักหลวงพ่อนะครับ แล้วก็หนึ่งในใจ นะครับ พูดถึงพระเทพยานมหามุนี โหเขียนชื่อหลวงพ่อชัดเจนมาก <laughs> รักพ่อจังเลยนะครับหมายถึงรักหลวงพ่อ ที่ บอกว่าขอเป็นหุ้นส่วนตลอดกาลด้วย <laughs> โอ้โหอันนี้ใส่ไม่รู้ว่า คุณย่าหรือว่าคุณยายให้น้องเขียนหรือเปล่านะครับแต่ก็เป็นการเขียนจากใจแล้วก็มีการปฏิบัติบูชาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นท่านแรกนะครับ
ครับ อืม ครับอีกสักท่านหนึ่งครับ
มีคุณ ปุณกัน แดงตนุนะครับ บอกความในใจว่าตั้งใจสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรทุกวันและพิมพ์พระของขวัญรุ่นบรรลุธรรมทุกวันเพื่อบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยพระเทพยานมหามุนี ทุกวันเลยนะฮะ บุญใดๆที่เกิดจากการสวดมนต์และพิมพ์พระของขวัญลูกขอถวายบุญนี้แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยความเต็มใจยิ่งขอให้หลวงพ่อจงชนะทุกสิ่งทุกอย่างเทอญสาธุครับ
สาธุครับ
ยังมีอีกสักสองท่านนะฮะ
ครับ
คุณสุจิตราฟักทองนะครับอายุ61ปีแล้วนะครับ กราบนมัสการคุณครูแม่ใหญ่ด้วยความรักเคารพอย่างสูงลูกคนนี้มีความซาบซึ้งในความมีเมตตาของท่านอย่างใหญ่หลวงที่ทำให้ชีวิต สดใสกลับคืนมาและเลิกทำในสิ่งที่ไม่ดีทุกอย่างหันมารักษาศีล5ศีล8ปิดนรกให้กับตนเองได้พร้อมให้กำลังใจและปกป้องคุ้มครองเมื่อยามมีภัยลูกคนนี้ขอสัญญาว่าจะเป็นคนดีและช่วยงานพระพุทธศาสนาจนลมหายใจสุดท้าย
อืมครับ
อีกสักท่านหนึ่งนะครับคุณธน พร นะครับภูมิใจที่ได้มาพบหลวงพ่อ นะครับที่ชี้ทางสว่างให้รักและเคารพหลวงพ่อมาก ขอติดตามหลวงพ่อไปทุกภพทุกชาติ แต่ละท่านนี่ความในใจไม่ธรรมดายังมีอีกมากมายตอนนี้ส่งเข้ามา
ครับ
หลายเท่าที่ทราบจากทีมงานนี่เป็นหลักหลายพันแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ส่งกลับกันเข้ามาแต่วันที่27สิงหาคมจะเป็นวันที่
ปิดงบบุญ
ความรักจะถาโถม
ครับ
การปฏิบัติบูชาจะเรียกว่าเฟื่องฟูในจิตใจของพวกเราทั้งหลายแล้วก็จะได้รวมเหมือนกับเป็นดอกมะลิอย่างนั้นนะครับแต่ละคนก็ดอกหนึ่งดอกหนึ่งแล้วก็นำมารวมเอาร้อยให้เป็นดวงมาให้เป็นเหมือนพวงมาลัย
ครับ ครับ
พวงหนึ่งเพื่อที่จะกราบบูชาพระเดชพระคุณหลวงพ่อดังนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้มาถวายก็มาถวายพร้อมกันวันที่27สิงหาที่เสาคิว13สภาธรรมกายสากลแล้วก็มารับพระของขวัญไว้เป็นที่ระลึกนึกถึงบุญด้วยครับ
ครับ ครับในช่วงนี้นะครับก็อยากจะให้คุณองอาจได้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ร่วมสนับสนุนงานนี้เกิดขึ้นนะครับรวมถึงเสื้อที่ผมใส่นี้ด้วยนะครับผมนอกจากกิจกรรมนอกจากของขวัญของรางวัลแล้วอยากจะให้คุณองอาจได้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสักนิดหนึ่งครับ
ครับ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับท่าน ที่ได้ร่วมการสนับสนุนกิจกรรมของเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ต้องบอกว่าสิ่งที่เราได้กระทำไปทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเราทำจากความตั้งใจ คือเอาใจมาตั้งแล้วก็ตั้งไว้ที่เดียวกัน คือมารวมกัน ให้เป็นใจดวงเดียวกัน และเป็นใจที่มีพลังมหาศาล ที่จะส่งไปถึงทุกๆคน ให้รับรู้ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยนั้นท่านเป็นอย่างไร ท่านเป็นพระภิกษุเป็นครูบาอาจารย์ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบอย่างไร สิ่งที่เราจะทำได้ในการสื่อสารกับผู้คนมากมายในยามสถานการณ์พิเศษเช่นนี้นะครับ นั่นก็คือการนำเอาสิ่งที่หลวงพ่อท่านได้พร่ำสอนท่านได้เป็นต้นบุญต้นแบบนำสู่การปฏิบัติ ถ้าเราสว่างโลกนี้ก็สว่างด้วยครับ
ครับ
ดังนั้นสำคัญที่สุดเนี่ยเราก็คงจะต้องมายึดถือคำสอนและเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบที่ดี การกระทำของเราทุกการกระทำนั่นคือการบอกกล่าวให้ผู้คนได้รับรู้ว่า วัดพระธรรมกายสอนอะไร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยสอนอะไร ดังนั้นการที่เราได้มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นพิเศษซึ่งหลายๆท่านก็ทำเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ จะเป็นสัญญาณและเป็นสัญลักษณ์ว่านี่แหละครับคือการปักหลักเพื่อสู้และกอบกู้พระพุทธศาสนาเคียงข้างพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านฝ่าฟันอุปสรรค เพศพยันอันตรายต่างๆในยามนี้ด้วยความดี ท่านได้ชนะโดยธรรมเมื่อวันที่
ครับ
27 สิงหาคม 48 ปีที่แล้ว เราก็ต้องชนะโดยธรรมในยุคนี้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นต้องขออนุโมทนาบุญนะครับโดยเฉพาะท่านเจ้าภาพที่ได้ร่วม จัดทำเสื้ออย่างที่พิธีกรใส่อยู่เนี่ยนะครับ
ครับ
48 พรรษาวันธรรมชัยวันแห่งชัยชนะโดยธรรมโดยกาแฟเนเจอร์กิฟต์นะครับดร.กฤษดาคุณทัศนีจางจมูลและครอบครัวแล้วก็ยังมีอีกหลายต่อหลายท่านที่ให้การสนับสนุน
อืมครับ
กิจกรรมของเครือข่ายคณะศิษย์หวังว่าคงจะได้รับการสนับสนุนอีกในครั้งต่อๆไปเพราะว่าตอนนี้ก็มีหลายกิจกรรมที่จัดมาแล้วและกำลังจะดำเนินการต่อไป
ครับ
อย่างเช่นกิจกรรมวันแม่แห่งชาติเดี๋ยวครั้งหน้าคงได้พูดคุยกันนะครับที่ผ่านพ้นมาแล้วก็ปลื้มใจทั้งลูกทั้งแม่และจะมีกิจกรรมวันเยาวชนแห่งชาติอีกนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายกิจกรรมต้องร่วมแรงร่วมใจกันใช้วิกฤตที่เกิดขึ้นเป็นโอกาสที่เราจะได้ร่วมกันทำงานพระศาสนาสร้างความเชื่อมั่นเชื่อใจที่สำคัญก็คือสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับผู้คนทั้งหลายต่อไปครับ
ครับก็ต้องบอกว่าวันธรรมชัยโครงการ วาระมหามงคลนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีการหลอมรวมดวงใจของลูกพระธรรมทั่วโลกที่จะได้หลอมรวมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวกันและจะเกิดความสามัคคีเกิดเป็นพลังความดีเพื่อกำจัดสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวงให้ออกไป
ขอสักนิดหนึ่งนะครับเสื้อตัวนี้เนี่ยไม่มีมอบให้ในวันที่มาส่งใบปวารณาแล้วนะครับเพราะเสื้อตัวนี้นะเจ้าภาพทำมาให้สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนนะครับในชุดแรกก็คือประมาณ
ครับ ครับ
2,000 ท่านนะครับ
ครับ
ส่วนจากนี้ไปก็มารับเป็นพระของขวัญแล้วก็ขอให้เบอร์ทิ้งท้ายไว้ถ้าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ที่หมายเลขโทรศัพท์ 061 384 2028 ครับ
ครับ
061 384 2028 ครับ
ครับผมก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีความตั้งใจดีด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณองค์อาจธรรมนิธาที่ได้มาให้เกียรติร่วมสนทนากับเราในรายการขอขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือรายการ DMC Guide Special นะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ